ก็ต้องกล่าวกราบสวัสดีท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คู่มือผู้เล่นใหม่และผู้เล่นผู้กลับมาเล่นนะครับผม อี พี ที่สามของเรานะครับผมไกด์นั่นแหละนะไกด์ผู้เล่นเพิ่งมาเล่นนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในช่องวิทยายุทธแล้วนะครับผม อันนี้ผมอาจจะหั่นเป็นสอง อี พี นะเนื่องจากสามช่องกับสามช่องบนกับสามช่องล่างรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดผมพูดใน อี พี นี้ อี พี เดียวไหวเลยผมจะพูดได้จบเลยนะครับผมมาเริ่มต้นกันเลยเริ่มต้นจากกระบวนท่านะครับผมอ่ะสำหรับคนที่มาเล่นใหม่เลยนะครับ คุณจะได้ปลดล็อกอันนี้ก่อนเป็นเซตแรกนะครับผมซึ่ง ทุกอาชีพนะครับผมเซตหนึ่งจะเป็นเซตสำหรับการ PVP เวลาคุณกดอ่าประลองยุทธใช่ไหมครับประลองยุทธประชันยุทธ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับผมจะเป็นเซตแรกเสมอนะครับผมอ่าโอเคแล้วก็เซตที่สองจะเป็นเซตเฉพาะทางของอาชีพนั้นๆครับอย่างเช่นร่มกับขลุ่ยก็จะเป็น เซต sup ถูกต้องไหมครับแล้วก็อย่างหอกหมัดดาบแดงก็จะเป็นเซตของแทงค์ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวกกระบี่ กระบี่เอ่อกระบี่ เบญจพิษ แล้วก็อะไรอีกอะที่เป็น damage pure ๆอะจินบูอ่าพวกนี้นะครับผมจะเป็นเซตสำหรับการลง dungeon นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ในกิลวอร์ได้ด้วยจะเป็นเซตที่กิลวอร์จะใช้เซตสำหรับการ PVE นะครับผมคือเซตในการลง dungeon เนื่องจากเราไม่ได้มองคนเป็นคนเรามองคนเป็น creep นะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือ skill มันจะเอ่อครอบคลุมพื้นที่มากกว่านะครับเพราะว่าเซต PVP เนี่ยจะเป็นเป้าหมายเดี่ยวมากกว่านะสำหรับทุกอาชีพเลยแต่เซตของ PVE จะเป็นเอ่อครอบคลุมเป็น เอ โอ อี นะครับผมตามนี้นะแล้วก็มาต่อกันที่เซต skill พรสวรรค์อ่าพวกอย่างเงี้ยตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวพวกคุณมาอ่านเองได้เลยนะจะเป็นส่วนขยายของ skill เรา skill เราจะมีสี่ skill แล้วก็มี trigger ก็คือ skill ที่มันงอกขึ้นมาฝั่ง อ่าผมทำให้ดู อ่าฝั่งซ้ายตรงเนี้ยครับผมเดี๋ยวจะมี skill งอกขึ้นมานะสำหรับบางอาชีพนะครับผมเวลาเข้าสู่การต่อสู้นะโอเคอันนี้จะเรียกว่า trigger นะครับผม เซต skill พรสวรรค์เนี่ยจะเป็นตัวที่ไป support ขยายห้า skill นี้แล้วก็เป็น ที่อธิบาย passive ของเราอย่างผม passive เป็น dash ได้ทันทีนะครับผมหลังจากทำ damage ด้วย skill อะไรก็ตามนะ โอเคมาส่วนต่อมานะครับผมก็คือส่วนอัปเกรดอันนี้คือส่วนสำคัญเพราะว่าคลิปไกด์ของเราเนี่ยคือคลิปในการอัปเกรด CP ถูกต้องไหมอัปเกรดครับผม อยากให้จำง่ายๆว่าทุกครั้งที่ขึ้นหนึ่งเลเวลมากดอัปเกรดทั้งหมดครับผมอันนี้คือเคลียร์แล้วแต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกลึกๆว่าเออเงินที่เราเสียไปเนี่ยสองแสนกว่าใช่ไหมสองแสนห้าพันเนี่ยมันคุ้มค่าอะไรอย่างไงนะครับอ่าดูตามผมง่ายๆนะครับทุกๆขั้นนะจะบวกเพิ่มนี่อย่างเช่นการโจมตีธรรมดานะครับของทุก skill นะจะบวก status ต่างกันนะครับผมอย่างการโจมตีธรรมดาจะบวกเป็น เอช พี แล้วก็บวกเป็น damage ที่เป็นตัวเลขเลยนะครับผมไม่ได้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะเป็นตัวเลขของการโจมตีธรรมดาบวกมาแค่สามสิบหกซึ่งมันน้อยมากๆแต่เรามาเอา เอช พี เนี่ยแหละนะแล้วก็อย่างจิตขั้นบวกค่า DEX อ่า skill นี้บวกวิทเห็นไหมในเวลต่อไปอ่านี่คือเวลต่อไปนะครับผมเวลร้อยนะอย่างอันนี้บวก con แต่ละ skill ก็จะบวกต่างกันไปครับผมห้า skill เป็นหลักนะแล้วก็การโจมตีหนึ่งอันนะครับผมทำให้ทุกๆครั้งที่อัพหนึ่งเลเวลจะได้ CP ตกประมาณสองร้อยนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่จะได้ CP ประมาณสองร้อยนะครับอ่าจบไปแล้วกระบวนท่ากระบวนท่าไม่อะไรเยอะต่อมาพลังภายในอันนี้แหละพูดกันจนปากเปียกปากแฉะแน่นอนนะสำหรับมือใหม่นะครับผมอ่ามือใหม่นะครับเริ่มต้นของเรามาสิ่งแรกที่เราจะตันก่อนเลยคือรากฐานยุทธถูกต้องไหมเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นคัมภีร์ที่เราได้จากสำนักของเราเลย drop จาก dungeon ได้ง่ายที่สุดแล้วก็หาซื้อได้ในราคาถูกที่สุดต่อมาจะเป็น choice ให้เลือกคือเพลิงพิภพกับจิตเหมันอ่ะผมเริ่มพูดเร็วเกินไปละความรู้สึกของผมนะอ่ะมาพูดกันที่รากฐานยุทธก่อนรากฐานยุทธคืออะไรคือ skill พิเศษที่จะงอกมาตรงนี้ครับผมอ่ะพลังภายในเรานั่นเองนะของทุกอาชีพนะจะเป็น skill ที่ เอ โอ อี ไปข้างหน้าครับผมอย่างของผม skill เป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมอาชีพอื่นเป็นเหมือนกันหมดครับผมคือ เอ โอ อี ไปข้างหน้าอย่างล่มก็คือสะบัดลมอย่างหมัดก็คือต่อยใช่ไหมต่อยสองจังหวะกระทืบพื้นอย่างหอกก็คือเอ่อ ยิงธนูหอกใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะ อาชีพต่างๆจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับผมเป็น เอ โอ อี ไปข้างหน้านะครับแล้วก็สร้าง damage เป็นพื้นที่นะกลายเป็น skill ครอบคลุมของเรามากกว่าเดิมนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มี skill ใช้ทุกคนจะใช้เป็นพลังยุทธของสำนักเราก่อนเสมอนะครับมันดีใน war ด้วยเพราะมันจะเป็นเหมือน skill ulti ย่อยๆนะ get เข้าใจตรงกันใช่ไหมครับมันคือ ulti ย่อยๆเอางี้ในกิลวอร์ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ support ที่ต้องถือจิตเหมันเดี๋ยวผมอธิบายนะว่าจิตเหมันคืออะไรหรือถ้าเกิดคุณไม่ใช่ damage หรือว่าแท้งที่ให้ถือเพลิงพิภพคุณจะต้องถือรากฐานยุทธอยู่แล้วถูกต้องไหมครับสมมุติไม่ไม่มีไฟโพธิสัตว์นะเพราะคนเพิ่งมาเล่นใหม่หรือคนกลับมาเล่นเก่านะครับสำหรับยุคโบราณเลยนะจะไม่ค่อยมีไฟโพธิสัตว์กันนะหรืออาจจะบิ้วพิษพิฆาตไปแล้วนะครับผมพิษถึงฆาตนะนะอาจจะต้องมาทำเป็นรากฐานยุทธนะดังนั้นถือรากฐานยุทธครับผมสมมุติคุณสั่ง ulti เสร็จแล้วผมสั่งวอเอ้าตีหนึ่งตีสอง ulti อ่า ulti เสร็จแล้วสารรากฐานยุทธต่อครับเพราะมันเป็น เอ โอ อี ที่มีประสิทธิภาพนะเหมือน ulti ย่อยๆของเราเลยตามนี้ครับมาไปกันต่อนะครับผมจะพูดถึงจิตเหมันกับเพลิงพิภพก่อนนะสำหรับไฟโพธิสัตว์ พิษพิฆาตและหยกเสี้ยวอันนี้ผมมองว่าศึกษาเองได้อะผมพูดรวมๆไปเลยนะครับผมไฟโพธิสัตว์กับหยกเสี้ยว skill เหมือนกันทุกอย่างครับผมแค่คนละสายกันอย่างไฟโพจะเป็นของสายของ Dex ก็คือภายนอกแล้วก็หยกเสี้ยวเป็นของสาย เอส พี อาร์ คือสายภายในล่มขุยจินบูพัดส่วนนี้คือกระบี่ดาบแดงมัดหอกอะไรพวกนี้นะครับผมความสามารถของมันคือเปิดแล้วเป็นตัวทองอ่านี่เดี๋ยวอ่านเลยนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่เป็นตัวทองหกวินะครับผมก็คือไม่รับผลจากการ stun ทุกรูปแบบนะครับแต่ถ้าเกิดคุณกระโดดคุณยังโดนดึงลงมาที่พื้นได้อยู่นะไม่ใช่เปิดอันนี้แล้วบินขึ้นไปได้เลยนะครับไม่ได้นะโอเคเพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ damage ทั้งตัวของเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมของทั้งหยกเสี้ยวและไฟโพเหมือนกันเลยนะครับแต่เนี้ยมันอยู่ที่ขั้นด้วยนะอย่างของผมขั้นห้าแล้วดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ตรงกับคนอื่นเขานะครับแล้วก็ crit rate นะครับผม crit rate คืออะไรอัตราการติด cri ครับผมเพิ่มอัตราการติด cri หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งมันเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ความเสียหายเกาะคือหลอดสีขาวตรงนี้เห็นไหม ก็คือหลอดสีขาวเราจะหายไปยากขึ้นในการโดน skill เผาเกราะนะ แล้วก็ตัวเลขของคีใช่ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ อย่างปัจจุบันผมมีคีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมจะกดทันทีนะครับ เออผมกดใส่ก่อนนะ ขอโทษนะครับ อ่ะผมใส่เลย โอเค แล้วก็กดใช้ชึบ เพิ่มขึ้นมาเป็น อ่าไปข้างล่างก่อนนะ นี่ครับผม อืมเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผม เพิ่มขึ้นมาแค่ ศูนย์จุดเจ็ด เองเหรอเนี่ย พระเจ้าช่วย โอเค ไม่เป็นไรนะ อย่างไง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับผมในการ เล่นเกม Moonlight Blade นะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ อ่าผมเคลียร์แล้วเรื่องหยกเสี้ยวกับไฟไอไฟโพธิสัตว์นะครับผมมาต่อที่เพลิงพิภพ เพลิงพิภพคือ buff damage ครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยก็คือ มันไม่ใช่กดแล้วได้แค่กับตัวเองนะครับ กดแล้วได้ทั้งทีมครับ แล้วทั้งทีมไม่ใช่ห้าคนนะครับ ทั้งทีมคือสิบคนครับผม อ่ะสิบคนยังไง เดี๋ยวผมตั้งทีมให้ดูนะครับ ออกกรรมผมกดผิดนะ สร้างทีม โอเค นี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นแบบกลุ่ม โอเค แผนที่นี้ห้ามเปลี่ยนเป็นกลุ่มอ๋อผมออกจากบ้านก่อนนะครับ ขออภัยทุกคนด้วยนะ โอเคครับ ก็คือตัวไฟโพธิสัตว์นะ แล้วก็จิตเหมันเอ้ยไม่ใช่ ตัวเพลิงพิภพและจิตเหมันนะครับ จะได้สิบคนในปาร์ตี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ผมน่าจะเบอร์จัดละ <laughs> ตัดคลิปตัดคลิป อ่าโอเคมาแล้ว อ่าเราจะตั้งปาร์ตี้ธรรมดาเป็นปาร์ตี้ทีมแทนนะครับผม อ่าเปลี่ยนเป็นกลุ่มเรียบร้อยนี่ครับเห็นไหมตี้หนึ่งตี้สองนะครับถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งนะครับกดไฟโพธิสัตว์นะครับผมสิบคนนี้จะได้หมดเลยครับดังนั้นถือหนึ่งคนก็ได้ถือเพลิงหนึ่งคนถือจิตหนึ่งคนแล้วคนตี้ในทั้งตี้จะได้รับ skill จากเพลิงและจิตนะครับผมดังนั้นคนที่ตัดสินใจในการกดต้องตัดสินใจดีๆนะแต่ส่วนมากจะใช้กันในเขาวงกตสำหรับจิตเหมันและก็เพลิงพิภพนะครับผมในกิลวอร์ต้องใช้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดในยืนลานปกติ PVP อะไรอย่างนี้ถือเพื่อเอา status ได้อย่างของผมเวลาผมเล่นเซต PVP อ่ะผมเปลี่ยนให้ดูนะ นี่ เลือกครับอ่ะผมใช้เป็นเพลิงพิภพคำถามทำไมถึงใช้เป็นเพลิงพิภพในการกดเซตหนึ่งหนึ่ง PVP ของเราประชันยุทธนะครับ อันนี้ผมขอนอกเรื่องหน่อยนะ การประชันยุทธประลอง หนึ่งหนึ่ง จะนับผลจาก stat ของเราในตัวทั้งหมดนะครับผมเราเอาไปหารนะ โดยยังไม่รู้นะครับผมว่ามีหลักการในการหารยังไงนะ แล้วไฟโพธิสัตว์เนี่ยอ่ามันได้ค่า DEX เห็นไหม ถ้าเกิดเป็นจิตเหมันมันได้ VIT Con ซึ่งผมต้องการค่า DEX มากๆในการไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์คีถ้าเกิดผมถือเป็นไอ้เพลิงพิภพผมหลอนแล้วเรียกไฟโพกแล้วเพลิงพิภพนะครับผมบวก DEX บวก เอส พี อาร์ นะ แต่ก็ผมเอาไฟโพธิสัตว์ไปถูกต้องครับได้คีได้ เอ ที เค ซึ่งมันดีกว่ากันมากๆ แต่ status ภายในมันกวงกว่าเพราะผมเพิ่งเวลห้าในการที่จะเอามาใช้แทนได้นะครับผมจะต้องเป็นเวลห้า เจ็ดจุดนะถ้าจะไม่ผิดนะ status จะเท่ากับเพลิงพิภพนะครับผมที่เป็นขั้นแปดเต็มนะดังนั้นผมใช้เพลิงพิภพไปก่อนในเซต PVP นะครับผมอ่ะเคลียร์ในการเพลิงพิภพเอาลืมบอกเพลิงพิภพบวกอะไรนี่ damage ทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบห้า วิ แล้วก็ cooldown เก้าสิบ วิ เก้าสิบ วิอันนี้ไม่ใช่ความจริงนะครับผมความจริงมันก็คือ นี่ครับ ชึบนี่ cooldown ของมันคือเอาเก้าสิบวิถูกแล้วนี่หว่ากำ เอ้ยไม่ใช่ดิอ่าหนึ่งนาทีหกสิบ หกสิบ หกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อย หนึ่งอ่าร้อยห้าสิบวินะครับผมโดยรวมนะร้อยห้าสิบวิมันกี่นาทีวะห้านาทีเลยถูกต้องใช่ไหม อ่ากูจำอะไรพลาดวะมันจะห้านาทีได้ไงหกสิบ หกสิบ สองนาทีครึ่งเออโอ้โหตกเลขอย่างหนักนะครับผมสองนาทีครึ่งหลังจากนี้จะไม่สามารถใช้เพลิงพิภพได้นะครับผมถ้าเกิดกดใช้เพลิงพิภพในเก้าสิบวิที่รีขึ้นมา จะไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยครับผมเนื่องจากมันซ้อนกับตรงนี้นะครับทีมคนอื่นกดก็ไม่ได้เหมือนกันครับผมดังนั้น cooldown สองนาทีครึ่งนะครับไม่ใช่เก้าสิบวิเก้าสิบวิคือผลของมันจะกดใช้ได้แต่ โดน debuff ครับผมก็คือกดใช้แล้วไม่ได้รับอะไรเลยเหมือนเสียฟรีไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมากดซ้ำให้ดูนะเดี๋ยวสี่สิบวิข้างหน้านะครับอธิบายต่อกันนะโอเคจบไปที่ เพลิงพิภพแล้วจิตเหมันครับผมจิตเหมันอ่าทั้งทีมรับ damage น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ต่อเนื่องจำนวนหนึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เขียนว่ามันแบ่ง เอช พี ของทั้งทีมด้วยครับผมก็คือสมมุติทั้งทีมอ่ะเลือดเต็มเลือดเต็มห้าคนนะครับผมอ่ะเลือดเต็มห้าคนเอาง่ายๆนะสิบคนก็คือมันแชร์สิบคนเลยนะฟังก่อนนะเลือดเต็มห้าคนนะครับผมมีคนหนึ่งเลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมอ่ะ คนนี้ตัดสินใจกดเพลิงพิภพทั้งทีมจะถูกเฉลี่ยเลือดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับ get ไหมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติผมเลือดลดเหลือห้าสิบทั้งทีมก็จะเลือดลดตามมาเป็นห้าสิบนะครับผมหรืออาจจะเป็นหกสิบเฉลี่ยกันมาเรื่อยๆก็คือทั้งทีมจะเฉลี่ย เอช พี เท่ากันตลอดเวลาในระยะเวลาที่ skill นี้ทำงานก็คือสิบห้าวิถูกต้องไหม อ่ะ นี่ครับผมสิบห้าวินะครับผมเป็นการเฉลี่ย เอช พี ทุกคนนะครับต่อให้ใครใกล้ตามใกล้ลงหลุมก็ตามมาจะเอาเลือดของคนอื่นมาโปะให้คนนี้นะครับผมประมาณนี้นะทั้งทีมจะเลือดเท่ากันมีประโยชน์มากๆในวอลและเขาวงกตนะครับผมเพื่อนใกล้ๆตายเรากดจิตเหมันเป็นการดึงเลือดของเพื่อนทั้งทีมคนใดคนหนึ่งปั๊มเลือดเลือดทั้งทีมเด้งขึ้นมาพร้อมกันนะครับผมอ่ะพอพบ cooldown เสร็จแล้วผมจะกดทันทีนะครับกดแล้วนะชึบเห็นไหมไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมีดผมไม่เคลือบน้ำแข็งนะเวลากดเพลิงพิภพนะครับมีดฝั่งฝั่งซ้ายนะอาวุธของอาวุธหลักเอาง่ายๆนะจะเคลือบน้ำแข็งนะครับผมอันนี้คือไม่มีผลเกิดขึ้นนะเนื่องจากจะต้องรอ status ตรงนี้หายไปก่อนนะครับผมอ่าเคลียร์แล้วสำหรับ เพลิงพิภพและจิตเหมันนะครับผมจิตเหมันติด debuff เหมือนเพลิงพิภพเหมือนกันเป๊ะๆไปที่คัมภีร์รอง คัมภีร์รองนะครับผมผมอยากให้ทุกคนอ่ะ อ่าน status โดยรวมของมันเองนะครับแต่ผมจะพูดโดยรวมเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่คุณจะไม่มีจิตกายาขั้นสิบถูกต้องไหมคุณจัดเป็นกองรบนะครับกองรบจะสำคัญที่สุดนะของทั้งสายอาชีพทั้ง support แล้วก็ ทั้ง support แล้วก็ damage นะครับผมโอเคเนื่องจากมันใช้ใน PVP ได้ด้วยของสาย support แต่ถ้าเกิดคุณเป็น full sup แบบ sup จริงๆวสันต์อ้อยอิงครับคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องตันก่อนอ่ะผมจัดให้ดูเลยผมขอจัดของสาย support ให้ดูก่อนนะครับอ่ะผมขอเคลียร์เลยนะจัดของสาย sup ก่อนเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ผมมาในหน้าของแผนนะครับผมซึ่งมันจะจัดง่ายนะตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจเดี๋ยวผมมาอธิบายนะอ่ะสำหรับสาย support คุณจะจัดเป็น อ่าคนเพิ่งมาเล่นนะเอาเป็นรากฐานยุทธก่อนก็ได้ครับถ้ามีจิตเหมันคุณถือจิตเหมันทันทีเลยใน dungeon dungeon support ก็เป็นคนถือจิตเหมันนะครับผม dungeon ใช้ได้เหมือนกันนะผมเลยอธิบายว่าต้องใช้ใน dungeon ด้วยสำหรับหลายคนอ่าแต่ผมสำหรับคนไม่มีจิตเหมันนะครับเพิ่งมาเล่นเลยจะเป็นรากฐานยุทธในช่องแรกต่อมาเป็นวสันต์อ้อยอิง support นะครับผมเพื่ออะไรเพื่อจะได้ heal แรงแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับผมเนี่ยวสันต์อ้อยอิงมันจะเพิ่มเอ่อเอฟเฟกต์เอาลดนี่หว่าลด damage แล้วก็เพิ่ม effect heal กับโล่นะครับผมสำหรับสาย support โดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ต่อมาเป็น กองรบถามว่าทำไมกองรบใช่ไหมอ่าเนี่ยปริมาณ heal มากขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับใช้เป็นกองรบแล้วก็นิพพานครับนิพพานเพื่ออะไรอึดขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ และเวลา เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อึดขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค แล้วก็อันสุดท้ายนะอันสุดท้ายอืมผมจำไม่ได้นะเนี่ยจริงๆใส่นิพพานแล้วอันสุดท้าย มันจะต้องไปจบที่จิตกายาอยู่ดีนะครับผมงั้นใส่เป็นธงลบไปก็ได้นะสำหรับการใช้ ulti นะแต่ธงลบผมมองว่าประสิทธิภาพไม่ดีทลายนภาก็ได้ครับ เพราะว่าเป็น support นะสามารถจ่าย skill ได้อยู่ดีนะครับก็ได้ เอช พี ที่ดีด้วยนะประมาณนี้นะครับผมแต่ส่วนมากจะมีจิตกายาแล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ย support จะไม่ต้องใส่คัมภีร์ PVE นะจะใส่เป็นอย่างอื่นได้นะครับผมโอเคแล้วก็เป็น support ที่มีงบขึ้นมาหน่อยจะกลายเป็นจิตเหมันอ่าแล้วตรงนี้จะกลายเป็นจิตกายาแล้วก็วสันต์กองลบนิพพานประมาณนี้ครับผมหรือนิพพานก่อนแล้วค่อยกองลบก็ได้ครับโบนัสตรงนี้นะครับผมส่งผลกับค่า status เท่านั้นไม่ส่งผลกับเอฟเฟกของหนังสือนะครับขอย้ำนะไม่ส่งผลกับเอฟเฟกของหนังสือนะครับผมเข้าใจตรงกันนะไม่ส่งผลกับเอฟเฟกของหนังสือคืออะไรไม่ส่งผลกับตรงนี้แต่ส่งผลกับค่า status เม็ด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 ภายในนี้สมมุติ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือเอ้ยสิบสี่หน่วยอาจจะเหลือสิบหน่วยประมาณนี้นะครับผมโอเค อ่ะเมื่อกี้ผมจัดของสาย support ให้ดูแล้วใช่ไหมต่อมาเป็นสายแท้งนะครับผม สายแท้งนะ อ่าผมเคลียร์ยังไงดีเนี่ยมันกดเคลียร์เลยได้ไหมอะขี้เกียจนั่งถอดทีละชิ้นนะอ่ะสายแท้งนะครับผมสายแท้งก็จะเป็นรากฐานยุทธเหมือนกันสำหรับคนงบน้อยแต่คนงบหนานะผมแนะนำว่าสายแท้งอ่ะใส่เป็นเพลิงพิภพเนื่องจากสายแท้งไม่ค่อยได้จ่ายพลังภายในอยู่แล้วอ่ะใส่เพลิงพิภพนะครับผม อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะคนเริ่มเล่นนะครับผมคนที่เล่นไปนานๆแล้วใส่ไฟโพแน่นอนนะครับโอเคเพลิงพิภพครับผมแล้วก็จิตกายาแน่นอนแต่ถ้าเกิดไม่มีจิตกายา อ่าวสันต์อ้อยอิงก็ดีครับเพราะว่ารับ damage น้อยลงถูกต้องไหมอ่ารับ damage น้อยลงก็รับผลจากโล่ซึ่งโล่เนี่ยมันได้จากขุยซึ่งเราไม่ได้เอาอย่างนั้นเราเอา damage น้อยลงจริงๆงั้นวสันต์ไม่ดีนะงั้นชิ้นแรกเอาเป็นนิพพานครับ นิพพานแล้วก็ผมแนะนำว่าเป็นกองรบก่อนเลยเพื่อเป็น damage นะครับผมแล้วก็ มันมี heal ด้วยนะก็คือได้จาก skill หอกปั่นได้จากหมัดตอนที่ใช้ skill โดยรวมแล้วก็จากดาบแดงในการตีต่อเนื่อง skill ของมันนะครับโอเคกองรบนะได้ผล heal มากขึ้นอันนี้คือเราอึดด้วยนะอ่าอึดแล้วได้ผล heal แล้วต่อไปเป็นเอ่ อันไหนเดียจริงๆแล้วผมแนะนำเป็นคัมภีร์ PVE นะครับผมว่าเราเป็นคนอยู่ในดันนะแต่ถ้าเกิดเป็นในสงคราม war นะครับผมใส่เป็นปีกลบครับ ปีกลบปีกลบทำไมเพราะว่าอาชีพพวกตระกูลแท้งเนี่ยนะ ulti จะมี Impact มากๆผมขอตัดมาทิ้งไปผมนับเป็นดาบแดงกับหอกสองอาชีพนี้ ulti จะมี Impact มากๆใน war แต่ถ้าเกิดเป็นใน dungeon ใส่เป็นทลายนภาไปครับ dungeon นะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับผมเอาเป็นวสันต์อ้อยอิงครับผมเนื่องจากเพิ่มความอึดนะเท่านี้ครับอันนี้คือเซตของแท้งแต่ถ้าเกิดเป็นใน war เอาทลายนภาออกได้ครับใส่เป็นธงรบแทนเท่านี้ครับอันนี้คือสำหรับเซตแท้งนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่ตัวสุดท้ายคือเซต damage damage นะครับผมอ่ะ เอากำโอ้ผมเปลี่ยนเซตแล้วไม่เป็นไรนะสำหรับ damage นะครับผมใส่เป็นรากฐานยุทธโอเค แล้วก็สำหรับคนไม่มีจิตกายานะอ่ะถ้ามีจิตกายานะสำหรับเซตนี้นะครับผมคุณขยับของเลยอาจจะเอาปีกลบออกแล้วใส่เป็นไอ้วสันต์อ้อยอิงแทนเพื่อเอาความอึดนะครับผมอ่ะ อ่ะ damage นะจิตกายาครับโอเค จิตกายาแล้วก็ชิ้นแรกที่ต้องใส่เลยนะครับผมกองรบไหมเดี๋ยวก่อนนะธงรบอยู่ไหนวะไม่ไม่กองรบต้องใส่เป็นกองรบชิ้นแรกเลยนะครับผมเนื่องจากมันได้ damage เพิ่มขึ้นนะแล้วทุกครั้งที่ เมื่อโจมตีนะครับผมได้ damage เพิ่มอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะสุดยอดมากนะครับผมกองรบนะกองรบนี่คือสารพัดประโยชน์สำหรับทุกอาชีพเลยนะโอเคกองรบอย่างต่อมาเป็นอันนี้เป็นเซตของ PVP ก็ได้นะครับผมผมแนะนำจริงธงรบนะในการ war นะครับผมแต่เอาเป็นเหินเมคาดีกว่าเพราะเราเป็น damage นะใครที่ตัวทองหรือเปิด ulti สมมติ ulti สองฝ่ายทับกันอย่างเงี้ยคนที่ใส่กืนเมคานะครับจะมีผลมากกว่านะเอ้ยเหินเมคานะครับจะได้ผลมากกว่านะเนื่องจากใครที่ตัวทองมันจะโดน damage แรงขึ้นแล้วก็ชิ้นสุดท้ายผมแนะนำเป็นนิพพานเนื่องจากคุณอะ damage เต็มร้อยและใส่นิพพานก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นใน war ใส่ธงรบครับผมเนื่องจากเราต้องการให้ ulti ขึ้นเร็วๆนะครับผมตามนี้เลยจบแล้วสำหรับ support tank แล้วก็ damage นะครับผมในการจัดหนังสือนะครับแล้วก็มีหนังสือลง dungeon ใช่ไหมเอางี้ลอกตามผมมาเลยครับนี่คือเซต PVP หนึ่ง วี หนึ่ง อ่าใส่เพลิงพิภพเนื่องจากอะไรอธิบายแล้วจิตกายากองรบเพื่อจะได้ตีแรงขึ้น เหินเมคาเพราะว่าผมต้องการ status ในการที่มีคนตัวทองผมต้องการตีแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มากๆผมเป็น assassin แล้วก็นิพพานเนื่องจากอยากอึดขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในช่วง late game นะตามนี้วอลกิลของผมอ่าผมใส่เป็นไฟโพธิสัตว์เนื่องจากเอาตัวทองจิตกายาเพื่อเอาความอึดปีกลบก่อนเลยเนื่องจาก ulti รีไวครับผมต้องการ ulti ขึ้นไวที่สุดครับผม จะได้ใช้ ulti ได้ต่อเนื่องมากขึ้นโอเคแล้วก็เป็นกองรบสารพัดประโยชน์ครับผม damage ต่อเนื่องอย่างไรใช้แล้วก็คือเมคาครับไอแมงไอแมงป่องนะโอเคตามนี้แล้วก็สุดท้ายเซต dungeon ของผมนะครับผมเป็นจิตกายาจิตกายาใส่ทุกช่องเลยเนื่องจากอะไรจริงๆข้างในเนี่ยจิตกายามันเพิ่มความอึดใช่ไหมมันก็ดีแล้วนะแต่มันถึงขั้นสิบไหมครับ ขั้นสิบหมายความว่าอะไร status มากกว่าหนังสือเล่มอื่นถึงสองขั้นเลยนะและเป็นสองขั้นที่มหาศาลมากๆด้วยนะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่ status สูงกว่าอย่างเช่นคุณเรียงกันอย่างเงี้ยใช่ไหมเอางี้ผมเรียนอธิบายนี่หว่าพลังภายในนะครับผมวิธีการเรียงคือเอาเวลมากสุดไว้ข้างหน้าเอาเวลต่ำสุดไว้ข้างหลังครับ ไม่ต้องจัดตามผมก็ได้สมมุติอะสมมุติคุณเป็น support แล้วคุณต้องการเล่น damage อย่างเงี้ยปีกลบคุณอะขั้นง่อยมากๆปีกลบคุณอยู่ที่ขั้นที่สามก็ได้คุณใส่วสันต์อ้อยอิงไว้ตลอดกาลเลยก็เป็นได้ครับผมเนื่องจากวสันต์อ้อยอิงมันจะได้เอ่อ status เยอะกว่าเพราะมันเวลสูงกว่าเพราะคุณจะ max วสันต์อ้อยอิงเป็นอันแรกถูกต้องไหมเพราะคุณเป็น support แต่พวกผมเป็น damage พวกผมจะ max เอ่อกองลบเป็นอันแรกนะครับผม ก็คือไอ้ธงลบเนี่ยแหละเรียกกองลบไปแล้วเอากำนี่นี่กองลบกองลบใช่ผมจะ max กองลบเป็นอันแรกนะครับผมก็จะใส่กองลบนำเป็นอันหนึ่งอันที่หนึ่งเลยก็ได้แล้วผมจะตามมาด้วยกลืนเมคาแล้วก็ปีกลบจะเรียงกันอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะแปด เจ็ด หกก่อนประมาณนี้นะในการอัพของนะครับ คนอาจจะงงคืออะไรใช่ไหมเอาง่ายๆครับหนังสือเล่มไหนเวลเยอะที่สุดใส่เล่มนั้นนำในช่องโบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะคุณจะได้ status ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยส่วนช่องที่สองจะโดนหักไปนะครับเท่านี้ครับง่ายๆโอเคไปกันที่ช่อง dungeon ของผมอ่ะใส่เป็นกองลบอย่างที่รู้กันเพื่อ damage ต่อเนื่องกลืนเมคากลืนเมคาผมถึงใส่ผมคิดว่าบอสเนี่ยมันไม่รับผลจากอ่า skill ที่เป็น stun ถูกต้องไหมครับผมเลยคิดว่ามันเป็นตัวทองนะผมเลยใส่ไปนะและสุดท้ายทลายนภาแน่นอนครับเพื่อจะได้ ฆ่ามอนได้แรงขึ้นนะทั้งเขาวงกตแล้วก็ dungeon นะครับเนี่ยเห็นไหมเขาวงกตมันใส่ทลายน้ำพาชิ้นแรกเลยนะโอเคแล้วก็นิพพานอ่าเขาวงกตด้วยนิพพานเพื่อความอึดครับเขาวงกตเราต้องการความอึดนะครับแล้วก็กองลบเพื่อทำ damage ต่อเนื่องนะเท่านี้ครับเคลียร์แล้วจบไปแล้วกับในส่วนของพลังภายในนะครับผมสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับโอ้โหผมแค่พูดไอ้พลังภายในเนี่ยกินเวลาไปถึงสิบเก้านาทีแล้วนะโอเคสุดท้ายครับชีพจรครับ อุ้ยตายแล้วผมควรตัดคลิปไหมเนี่ยมันออกจะนานไปหน่อยแล้วนะอ่ะพูดต่อเลยแล้วกัน ชีพจรนะครับผมผมขอพูดเรื่องวงนอกก่อนนะวงนอกครับถ้าเกิดมีขึ้นในอัพคุณกดอัพทันทีครับเนื่องจากมันได้นี่เห็นไหมได้ all status ได้ dex แล้วถ้าเกิดคุณอัพมันไม่ถึงส่วนเนี้ยมันใส่เอ้ยมันใส่ได้ดีกว่าใช่แต่ว่ามันต้องอัพต่อเนื่องอยู่ดีครับเนื่องจากมันได้ status เยอะนะคุณยังไม่ต้องไปอัพหินพวกนี้ก็ได้จำไว้เลยนะครับถ้าหินไม่พอจริงๆยังไม่ต้องไปอัพสามเม็ดนี้ก็ได้สามเม็ดนี้คืออะไรเนี่ยครับ ตรงนี้น่าจะงงนะผมให้ดูอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ โอเคทุกคนที่เปิดหน้าชีพจรขึ้นมาอันนี้คือหน้าแรกใช่ไหมครับผมกดอัปเกรดก่อนครับผมอ่าเดี๋ยวก่อนนะอนาคตจะมีให้อัปเกรดตรงไหนวะเอาง่ายๆครับมันจะมีให้กดอัปเกรดทุกครั้งที่เลเวลไปถึงนะครับผมให้กดอัปเกรดก่อนเป็นการเพิ่มขั้นนะครับผมอย่างเนี้ยผมขั้นสี่ละชั้นสี่ทับสี่แล้วคือขั้นสุดแล้วนะครับผมอันนี้ก็อ่ะสามทับสามเดี๋ยวอนาคตอาจจะขยายเป็นสี่ทับสี่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะพูดง่ายเราต้องอัพตรงนี้ให้ตันนะครับแค่นี้เลยอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในหน้าชีพจรแล้วต่อมาคือหน้าหิน หน้าหินนะครับผมจำง่ายๆครับมันจะมีหินอยู่สามรูปแบบนะครับผม อ่ะผมขอเปิดเป็นในหอการค้านะครับ จะมีหินสามรูปแบบผมขออนุญาตยกตัวอย่างด้วยหินสีทองเลยนะครับ ในระดับขั้นของหินจะมีสีฟ้าคือขั้นต่ำที่สุดสีม่วงคือขั้นต่อมาแล้วก็สีทองคือขั้นสูงสุดนะครับผมอ่ะ ซึ่งผมจะอธิบายในด้านสีทองนะเนื่องจาก status ของมันนะครับผมจะมีหินอยู่สามรูปแบบคือหิน all status ก็คือได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งของภายในและภายนอก หินของสายภายในโดยเฉพาะอันนี้นะครับผมเอ้ยอันนี้ภายในโดยเฉพาะนะครับผมจะเป็นค่า เอส พี อาร์ ค่า con ค่า vit แล้วก็หินของสายภายนอกโดยเฉพาะคือค่า dex ค่า con ค่า vit ก็คือต่างกันที่ เอส พี อาร์ กับค่า dex นะครับผมดังนั้นอยู่สายไหนใส่ให้ถูกต้องด้วย ทั้งหินสีม่วงและหินสีฟ้ามันจะแบ่งเป็นสามสายเหมือนกันอ่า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 ผมขยายให้นิดนึงนะครับผมผมเพิ่งซื้อศิลาสามเหลี่ยมมาสดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมอ่ะผมมาเพื่อคลิปนี้เลยนะครับอ่ะผมจะไปหน้าวิทยายุทธนะครับคือศิลาสามเหลี่ยมเนี่ยครับทั้งวงกลมและสามเหลี่ยมนะครับผมถ้าสีทองนะดูสีม่วงนะครับผมให้ค่าคีสามร้อยยี่สิบแปดใช่ไหมครับดูสีม่วงนะหนึ่งร้อยหกสิบสามต่างกันถึงเกือบร้อยร้อยหกสิบหน่วยเลยนะมันต่างกันมหาศาลมากๆนะครับดังนั้นอ่ะผมซื้อสีทองมาเปลี่ยนแล้วนะอ่ะผมใส่สีทองเข้าไปแทนชึบมันจะกลับไปที่เลเวลหนึ่งก่อนนะครับเราสามารถกดอัปเกรดได้เลยนะครับเวลาอัปเกรดเราสามารถใส่หินเขียวไปได้เลยจบๆนะแต่ณที่นี้นะครับ ผมจะใส่เป็น หินสีม่วงตัวนี้ไปเลยนะครับผมทีเดียวไปเลยนะชึบเราจะได้มาถึงเจ็ดเวลนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณกังวลว่าอนาคตจะมีการปลดล็อกตรงนี้อีกนะคุณยังไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้ครับเผื่อคุณไม่มีศิลาม่วงนะครับแต่ผมมั่นใจว่าตอนเขาปลดล็อกผมจะมีศิลาทองคำมารองรับแล้วดังนั้นผมใช้ตัวนี้ไปเลย เพราะถ้าเกิดเรา อ่ะเอางี้ผมว่าทุกคนงงละในการอัพเลเวลมีให้เลือกสองอย่างก็คือหินสีเขียวกดเลือกทันทีกดเลือกทันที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  ถึงเวลสิบสามแล้วอ่ะผมเพียงพอถูกต้องไหมแล้วก็ใส่อันนี้เพิ่มไปอ่ะถึงเวลสิบสามเรียบร้อยผมตัดละแค่นี้ผมได้เวลสิบสามแล้วแต่สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะสังเวยหินเก่าที่เวลสิบสามไปเพื่อเอาตรงนี้เวลแปดแค่นี้พอกดขึ้นได้เลยได้แปดเวลเลยแล้วค่อยจ่ายหินสีเขียวทีหลังถามว่าเออทำไมทำแบบนี้ไม่ดีกว่าหรอจะได้ประหยัดหินสีเขียวไว้มันดีสำหรับบางคนแค่นั้นครับเนื่องจากบางคนนะต้องการให้หินสีม่วงเนี่ยยังอยู่เพราะอนาคตมันมีโอกาสที่จะปลดล็อกเห็นไหมปลดล็อกอีกสองช่องดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีหินสีม่วงหรือสีทองมาลองรองรับคุณเก็บหินสีม่วงก้อนนี้ไว้ดีกว่าแล้วกดอัปเกรดด้วยวิธีการนี้แทนนะครับผมใช้หินเขียวแทนโอเคเข้าใจตรงกันนะแล้วเก็บหินสีม่วงไว้แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณจะมีศิลาอื่นมารองรับแล้วหรืออนาคตจะมีหินสีม่วงอันเดิมเนี่ยมาไว้แล้วก็ค่อยสังเวยศิลาเขียวเนี่ยนะครับทำได้เลยครับสามารถกดสังเวยได้เลยซึ่งครั้งเนี้ยผมมั่นใจว่าผมจะมีหินสีม่วงมารองรับในอนาคตดังนั้นผมขอสังเวยศิลาสีม่วงไปเลยแล้วก็ค่อยกดสีเขียวเอาตามมาอ่ะเท่านี้แล้วก็กดสังเวยศิลาม่วง แล้วก็เลือกทันทีเอาเลือกทันทีไม่ได้ อืมงั้นผมทำอย่างนี้ก่อนนะครับกดอัปเกรดกดเลือกศิลาม่วงกดอัปเกรดเลยโอเคกินไปเลยครับชึบเรียบร้อยเห็นไหมหินม่วงผมหายไปแล้วหินอันเมื่อกี้ผมหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วผมจะกินอันนี้อันนี้เพราะอันเนี้ยไม่ใช่สายผมเก็ตไหมเพราะว่าอันนี้เป็นของสาย เอส พี อาร์ กินทิ้งไปเลย อ่ะผมกินชึบ อ่ะแล้วผมก็กดอัปเกรดด้วยสีเขียวต่อครับชึบชึบชึบเรียบร้อยได้เวลสิบสามแล้วครับอ่าทีนี้ค่าคีบก็จะเพิ่มขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยหกสิบหน่วยเลยนะเท่านี้ครับกลับไปดูคลิปหลักกันครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรใส่จริงๆ ไปใส่ทางสายกลางครับผม ทางสายกลางหาได้จากไหนนี่ครับ PVP หนึ่งหมื่น เห็นไหม อันนี้ได้สี่ status เลย แต่ถ้าเกิดมีงบแล้วไปใส่ของทางสุดครับผม ของสายของคุณเลย ก็คือสาย DEX สุดไปเลยหรือสาย เอฟ ซี อาร์ สุดไปเลย ไม่ต้องใส่สายกลางนะ สายกลางสำหรับคนที่ไม่มีอะไรใส่นะครับสำหรับหินทองคำเนี่ย ผมแนะนำว่ามาใส่สายกลางก่อนครับ เพราะคุณจะหาหินทองค่อนข้างยากนะ หินทองคุณเอาเงินไปซื้อหินสี่เหลี่ยมดีกว่า เพราะว่าศิลายุทธสี่เหลี่ยมนะครับผมให้ status เยอะ ให้ CP เยอะที่สุดนะครับ เอางี้ดีกว่าไม่ให้ status เยอะที่สุด มาให้ status ที่เราจำเป็นต่ำที่สุด แต่ให้ CP เยอะที่สุดถ้าคุณอยากดัน CP เร็ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากตัวกวง คุณไปทำสามเหลี่ยมกับวงกลมก่อนนะครับ อ่ะผมอธิบายอย่างนี้เคลียร์น่าจะจบแล้ว โอเค แล้วก็สามารถย่อยได้ด้วยนะครับ นี่ย่อย เรียบร้อยครับ กลายเป็นหินในการอัพทุกเวลาเราจะอัพเอ่อขั้นของศิลายุทธนะครับ ผมต้องใช้หินเขียวนะอ่ะผมจะลองเอ่อมันต้องไปอัพภายในเลยนะเนี่ยอ่าผมขอเช็คก่อนนะผมอัพได้ไหมนะ เพราะว่าตอนนี้ศิลาภายในผมชีพจรนะครับ ผมก็ยังไม่สีทองทั้งหมดนะเนี่ยเห็นไหมผมใช้สีม่วงอยู่ อ่านี่ผมก็ใช้สีม่วงอยู่นะครับผมแต่สีสี่เหลี่ยมเนี่ยผมใช้สีทองหมดเลยเนื่องจากสี่เหลี่ยมมันได้ CP เยอะที่สุดนะ ผมต้องการเลข CP เท่านี้ครับสำหรับศิลายุทธผมว่าเคลียร์แล้ว ถ้าเกิดใครงงศิลายุทธคอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปขยายในคลิปหน้านะเนื่องจากวิดีโอนี้ยาวเกินไปแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ เชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของพลังภายในมากขึ้นถึงขั้นกระจ่างนะ แล้วก็รู้แล้วในวิธีการการจัดเซตนะครับ เผื่อในกลุ่มของ Facebook เนี่ยจะได้ถามกันน้อยลงนะ มาดูคลิปผมดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ